สวัสดีครับ มาพบกับสุดยอดอีกหนึ่งคันของรถเสือหมอบอลูมิเนียมนะครับผม ตัวนี้เป็นเฟรมอลูมิเนียมจากทาง Specialized นะครับผมก็จะเป็นAllez Sprint นะครับ อันนี้ก็จะมากับชุดแฮนด์ของ Pro นะครับ Pro เป็นคาร์บอนนะครับผม stem นี้มากับชุดเฟรมครับ คันนี้จะเป็น frame set ครับ frame set ก็จะมีเฟรม stem คิดว่าไม่น่าจะได้นะครับ เป็นตะเกียบหน้าคาร์บอนแล้วก็เป็นหลักอานคาร์บอนครับผม ส่วนเรื่อง stem ของ S-Works เขาจะให้มาหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจครับ มากับล้อคาร์บอนของ ยี่ห้ออะไรเนี่ย ลูค่าหรือเปล่านะครับอ่านไม่ถูกนะครับ ยี่ห้อนี้ แต่ยี่ห้อนี้ก็ชื่อดังอยู่นะครับ เป็นลายคล้ายๆซิปครับ ลายครีบฉลามเนาะ เนี่ยครับ ยังเห็นรอยเชื่อมอยู่ครับ อันนี้เป็นเอกลักษณ์ของทางสเปรย์เขาทำไว้อยู่แล้วนะครับ ในรุ่นของ Allez Sprint นะครับผมนี่ Made in ไต้หวันครับ เป็นเกรดของ คาร์บอนตัวท็อปของเขาแล้วนะครับผม องศาของเฟรมนี้นะครับ ก็พูดง่ายๆคือก๊อปมาจาก SL7 เลยนะครับผม หลักอานรู้สึกจะใช้เป็นคาร์บอนเกรดสูงเลยนะครับ เบาะ โปโลโก้นะครับผมนี่ สวยอยู่ครับเบาะรุ่นนี้ นี่ก็จะเป็นชุดขับนะครับจะเป็นใบจานของทาง Dura-Ace นะครับผม คันนี้ก็จะเป็นผสมผสานกันนะครับ ของทาง Shimano นะครับ Allez Sprint ติดข้างหลังครับมาเป็นตีพีของ Ultegra ครับ ชุดแต่ง ลูกรอกของ Ceramic Speed นะครับผม ฝั่งขวาก็จะเป็นประมาณนี้ครับผม จาก Specialized อลูมิเนียมตัวท็อปนะครับผมเรามาดูฝั่งของฝั่งซ้ายครับ ฝั่งที่มันเป็นแผ่นดิสเบรกนะครับผม นี่ก็จะเป็น Viber Pro นะครับเห็นคาร์บอนทรง aero นะครับผมก็สวยอยู่ครับทรงนี้ มือจับอะไรพวกนี้ครับ มี การซ่อนสายเข้าข้างหน้านะครับ เห็นไหมครับนะ มันไม่ได้ลอดไปใน stem นะครับผม คันนี้เป็นไซส์ 52 นะครับผม ก๊อปองศามาจาก SL7 เลยนะครับ แต่ดูหน้าตาเหมือนจะ aero นิดนึงนะครับผม ก็คือองศาด้วยกันครับพูดง่ายๆคันนี้เป็นดิสเบรกแล้วนะครับ นี่ดิสเบรกจากทาง Ultegra นะครับผม ขาจานใช้อยู่ที่ 170 นะครับ บันไดก็เป็น Dura-Ace ของทาง Shimano นะครับ ปั๊มน้ำมันของ Ultegra นะครับผมผสมผสานกันครับ ชุดเกียร์ใบจานเป็น Dura-Ace ครับ ก็ ลูก้านี่หรือเปล่าครับยี่ห้อของทางล้อนะครับผม ก็เป็นล้อคาร์บอนขอบสูงนะครับ ก็จะแนวประมาณนี้ครับ ตัวนี้ก็จะเป็น Specialized นะครับ ตัวท็อปครับเขาไม่ได้เขียนว่า S-Work นะครับ เมื่อก่อนสมัย ที่เป็นE5 นะครับ ก็จะมีรุ่นหนึ่งที่พิมพ์ข้างๆเฟรมว่า S-Work นะครับ เดี๋ยวนี้เขาไม่ทำแล้วแต่ ต้องไปดูที่สเปคครับ เข้าใจกันได้ว่าเป็นตัวท็อปนะครับ เดี๋ยวนี้ไม่มีแบ่งเกรดแล้วนะ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ Allez Sprint ตัวใหม่ล่าสุดปี 2022 แล้วกันนะครับ ก็จะเป็นองศาเดียวกันกับ SL7 เลยนะครับผม คันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้ครับผม ส่วนคันต่อไปหรือว่าดูเพื่อนคลิปต่อไปนะครับ จะ ไป เจอรถใครอีกก็รอติดตามชมกันนะครับ คลิปนี้ขอลากันไปก่อนนะครับผม อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้ช่องวิลวิททูเบอร์ด้วยนะครับ วันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม